เอาละครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกคนนะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ห้องขยะของผมนะครับนะก็ห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับห้องนี้ที่ถ่ายให้ใครดูนะเพราะว่าถ่ายทีไรก็อายเขาทุกทีเลยถ่ายทีไรก็อายเขาทุกทีเลยนะ <laughs> ห้องผมมันเป็นห้องที่แบบคือไม่จัดก่อนถ่ายอ่ะก็จะว่ามาแบบเรียวๆคือลูกผู้ชายอยู่กันแบบซกมก แล้วก็โดนเด็กด่าบูมพี่รู้สึกเจ็บใจมากโดนเด็กด่าว่าห้องรก <laughs> ไม่เข้าใจลูกผู้ชายเอาล่ะวันนี้ไทเด้แกจะเป็นมาสคอตให้กับรายการของเราใช่ไหมซึ่งวันนี้โฆษณาเข้านะบูมนะ
อืมใช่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 
โฆษณาเข้า KFC <laughs> เอาไม่ใช่
เอาลงไปดิ
ไม่ใช่โซกูดนะ
โอแมน
โซแบด
รสชาติแย่มาก
รสชาติไม่ได้เลือกเลยนะไปนะก็อยู่กับห้องนอนรกๆของผมนะครับจริงๆคือโฆษณาเราไม่ได้เข้าหรอกนะครับแต่ว่ามันเป็นการอัปเดตในส่วนของคอมพิวเตอร์ของผมนะ
อืม ใช่
จริงๆคือคอมเนี่ยผมได้มาตั้งแต่เดือน2เดือน3 ประมาณนั้นมีนาปัจจุบันสิงหาแล้วเพิ่งเอามาถ่าย
อืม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  ใช่
เพิ่งเอามาใช้ด้วย <laughs> เพิ่งเอามาใช้ด้วยเพราะว่าผมทำใจไม่ได้นะครับทำใจไม่ได้คืออะไร
เพิ่งได้ใช้ด้วย
หลายๆคนเนี่ยที่เล่นเกมนะประกอบคอมเนี่ยเวลาที่คุณประกอบคอมเครื่องโปรดของคุณครั้งแรกเลยนะ
อืม
คือเครื่องนั้นเครื่องที่มันแรงมากๆและอยู่กับเรานานมากๆโดยเฉพาะเครื่องเนี้ย
นี่อยู่โอ้
มันทำให้ผมแบบทำใจไม่ได้เลยนะ
หลายปีแล้วนะเครื่องนี้เนี่ย
ตั้งแต่4 ปีที่แล้วนะครับผมสั่งทำขึ้นมาเลยนะมีอันเดียวบนโลก
อืม อืม
นะครับมีชิ้นเดียวบนโลกเลยเพราะว่าเป็นงานคราฟต์เครื่องนั้นเครื่องเนี่ยถูกสั่งให้ออกแบบใหม่ทั้งหมด
อืม
แล้วก็ไม่มีแบบนี้ด้วยแล้วหลังจากเครื่องนี้ออกมานะ มันมีพวกแบรนด์นู่นแบรนด์นี่แม่งเห็นเว้ย
เออแล้ว
แล้วก็เอาไปทำทรงอย่างนี้ออกมาเลย
ใช่
ไอ้เปรต
กูเห็นเยอะมากเลยกูเห็นเยอะมากเลย
<laughs> ไอ้ทรงเนี่ยมันของแบรนด์นู่นแบรนด์นี่แม่งเอาไปก๊อปออกมาเว้ยกูเลยโกรธมากเลยโกรธเกรี้ยว <laughs> อะไรครับก็จะเป็นเขาเรียกว่า moment ของแบบคนที่ใช้คอมมานานนะครับแล้วมันแรงมากผมตั้งใจทำเครื่องนี้มากจำได้ว่าตอนนั้นที่ทำเนี่ยอยู่ประมาณ 280,000 เครื่องนี้แรงมากปัจจุบันก็แรงยังแรงมากอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ
อืม ใช่แต่ว่าเรื่องของการทำงานนะเนาะ
การทำงานมัน4 ปีละ
4 ปีแล้ว
คือมันแรงมากจนกระทั่งเกมปัจจุบันก็ยังปรับ ultra ได้หมดนะครับสบายมากๆเพียงแต่ว่าในเรื่องของ
ได้สบายโอ้สบายเลยตัวเนี้ย
performance ที่จะทำในอนาคตเนี่ยมันลดลงนะครับผมก็เลยตัดสินใจที่จะกำหมัดแล้วก็
ใช่ใช่ เปลี่ยน
เปลี่ยนคอมใหม่นะครับเอาล่ะวันนี้เรามีคอมอันนึงนะฮะจากแบรนด์ที่น่าจะหน้าตาจะคุ้นๆนะฮะนั่นก็คือแบรนด์นี้
รู้
<laughs> แบรนด์นี้เอาไม่ใช่แบรนด์นี้ <laughs> ไอ้กูสาวมาเป็นมีมแล้วนารูโตะเลยเมื่อกี้มันมีคาดหัวเป็นรถถังนะครับผม
เออเอาไปไว้นู่นแหละ
ไม่ใช่ใบไม้ <laughs> เป็นรถถังก็เป็นแบรนด์ต้นฉบับจากของ ASUS นะครับทำคู่กับทางกันดั้มนั่นเองนะครับอันนี้คือ
บันไดบริษัทบันได
บันไดใช่ไหม
บันได
บันไดที่ไว้ปีน
เออนั่นแหละ พวกโอ้ดราก้อนบอลพวกอะไรมีหมดเลยนะ
อ๋อดราก้อนบอลของบันไดใช่ไหม
แค่บันไดก็มีเกมบันไดทั้งหลายเกมวันพีซพวก
อ๋อ เกมวันพีซเอา
วันพีซ เกมยายบาอะไรอย่างเงี้ยฮีโร่อะคาเดเมียพวกนี้จะเป็นของบันไดเกือบหมดเลย ที่สังเกตว่าราคาแพงๆอะ
นี่ก็ ใช่ใช่
ราคาแพงๆอะ
ราคาแพงๆ <laughs> ราคาแพงๆกันนะ <laughs> ก็สำหรับวันนี้ present คอมนิดหนึ่งนะครับก็เป็นเซ็ตคอมที่ผมไปหามานะครับเรียกได้ว่าจอกันชาติหนึ่งนะฮะก็อย่างที่บอกว่าได้มาตั้งแต่เดือนมีนาแล้วแต่ว่าไม่กล้าใช้แล้วก็ บรรดาของต่างๆนะครับทั้งหมดทั้งเซตเลยนะ ยกเว้น CPU กับแรมนะครับจะเป็นกันดั้ม
อืม ใช่กันได้หมดเลย
กันดั้มทั้งหมดนะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะกล่องมันจะเรืองแสงด้วยนะครับคุณผู้ชมก็คือของพวกเนี้ย เซตนี้ในไทยมีไม่เกิน20ชิ้นกล้ารับประกันเลยเพราะว่าอันนี้ถามกับทางคนนำเข้าหลักเลยนะในสถานการณ์แบบเนี้ยการ์ดจอแพง
อืม ใช่ เออแม่งแพงมาก
อะไรแพงแพงแพงไปหมดเลย
แล้วก็เป็นอันนี้ด้วยเวอร์ชันนี้ด้วยเออไปเลยอัพราคาขึ้นอีก
แล้วก็ <laughs> ใช่ นะครับอย่างการ์ดจอนะครับของทาง เซตกันดั้มนี้จะเป็น3080นะครับ
3080
ซึ่ง3080ตอนนี้นะที่ราคาแบบเหมืองเอาไปขุดเหมืองอะไรพวกเนี้ย
โอ้แพงมาก
โอ้ตอนนี้ตัวธรรมดาอยู่ที่ 80,000 กว่าบาทนะ
ใช่เคยมีขึ้นไป100,000ด้วยนะ
ใช่ ขึ้นมา
ตอนยุคพีคๆก็ขึ้นไป 100,000เลย
ก่อนที่พี่จะซื้อเป็นของขวัญให้บูม
เออ ตอนแรกก็20,000กว่า
29,000
ราคาปกติ
แล้วอยู่ๆก็ขึ้นแบบ 3 เท่า
แล้วอยู่ๆก็ 3 เท่าอ่ะ
<laughs> ใช่
เกือบ 4 เท่าอ่ะ
แล้วนี่มันเป็นแบบนี้ด้วยนะฮะคือมันมีสาวกกันดั้มหลายท่านนะฮะติดต่อมาขอซื้อ ไว้ก่อนนะซึ่งผมก็ไม่กล้าขายคือพวกสะสมอะไรที่เกี่ยวกับกันดั้มนี่เขาคลั่งเลยนะบางคนแบบเก็บเป็นตู้เป็นคอลเลกชัน
ใช่เพื่อน เพื่อนกูเหมือนกันเพื่อนกูก็ชอบมาก
ซึ่งแบบเขาอยากจะซื้อมากเลยครับเขายอมจ่ายแบบราคา overprice เลยเช่นแบบอันนี้ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ100,000นะครับตัวเนี้ยการ์ดจอตัวเดียวนะ ก็ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ130,000
ใช่
140,000แล้วมั้งลายนี้นะมันหายากจริงนะครับแล้วก็power supply 850 วัตต์CPU นี้ i9
ไอ 9ตัว
Gen 11 ตัวใหม่สุดเลย
1190เกงใหม่สุดใช่
ใช่ใหม่สุดอันนี้ตัวละ 20,000 กว่าบาทนะครับ แล้วก็ชุดน้ำนี่อันนี้ชุดน้ำ3ตอนนะครับแล้วก็เมนบอร์ดนะฮะเมนบอร์ด Z590 นี่หายากมาก
ใช่
ผมบอกเลย นะฮะ Z590 จะดีกว่าของรุ่นบูมอีกที่บูมใช้เพราะว่ามันอัปเกรดในส่วนของความเร็วแรมแล้วก็ความเร็ว
อืม
SSD เว้ย
แต่ฮาที่ตรงไหนรู้ไหม
ฮะที่เลย
ฮาตรงที่ CPU กับการ์ดจอเราเท่ากัน เมนบอร์ดต่างกันนิดหน่อย
ใช่
ราคาต่างกันมาก
<laughs> ใช่
<laughs> มหาศาลเลย
ใช่เพราะว่า Z590 เนี่ยมันมีผลในเรื่องของความเร็วฮาร์ดดิสก์ gen ก่อนแบบคนละฟ้ากับเหวเลยเท่าตัวนึงอ่ะเอาล่ะทีนี้เราจะมาดูคอมที่เราประกอบขึ้นมานะครับนี่
ใช่ใช่ใช่
หน้าตาก็เฉมๆประมาณนี้นะครับ เฉมๆมากๆ
ก็ มันต้องเน้นประสิทธิภาพนะ
ประสิทธิภาพก็คือมันเป็นของ ASUS ทำออกมาเลย จริงๆมันสูงมากนะคุณผู้ชมจะเห็นนะครับสูงนี่ครึ่งตัวบูมเลยนะ แล้วก็หนักมาก
โคตรดักเลยตัวเฮียเนี่ย
หนักมาก โครงสร้างทำจากเหล็ก หรือว่าอลูมิเนียมก็ไม่รู้
ได้อารูมั้ง
อลูมิเนียมเนี่ยทั้งอันเลยทั้งชิ้นเลยนะครับ แล้วก็
มาเป็นก้อนๆเนี่ย
ภายในเนี่ยก็จะเป็นเซตกันดั้มอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะการ์ดจอจริงๆมันจะเป็นรูปกันดั้มอันนี้ก็จะเป็นกันดั้มไปหมดนะฮะเมนบอร์ดกันดั้มเห็นไหมแล้วก็จะมีอะไรนะ EFSF นี่คืออะไรวะ
EFS เป็นEarth Federation Space Force ก็คือเป็นเหมือนถ้าในเรื่องอ่ะ
ในการ์ตูน
ในเรื่องมันคือกองกำลังสหพันธ์เขตภาคพื้นที่อวกาศ
อ๋อ
SF ก็ Space Force
คือหลายๆ คน ไม่เคยดูกันดั้มใช่ไหม
ใช่
กันดั้มจะแบ่งออกเป็นหลักๆสองฝ่าย
หลักมันจริงๆก็แบบว่าแบ่งเป็นหลักๆเหมือนสองจักรวาล
อ่า
จักรวาลหลักกับจักรวาลแยก
จะ เอ่อ
จักรวาลแยกก็พวกภาคอื่นๆจักรวาลหลักเหมือนพวกมาเวลอ่ะ
อ่า
เหมือนพวกมาเวลอ่ะ
จริงๆคือมันทะเลาะกันสองฝั่งใช่ไหมคือคนที่โดนส่งขึ้นไปบนดาวอังคารใช่ป่ะไปอยู่นอกโลก
อ๋อไม่ใช่ไปอยู่นอกโลกอยู่ใน colony ก็คือพวกฝั่งซีออง
อ่า อ่า
แล้วทีนี้มันแบบ
แล้วคนบนโลก
นะมันเกิดในการพิพาทกันมันไม่พอใจอะไรประมาณนั้นแล้วก็มันคือต้องไปดูนะแต่ว่าหลังๆมันก็เกิดสงครามกันอะไรประมาณนั้นอ่ะ
เออ เพราะว่าแบบคนที่แบบไปอยู่นอกโลกมันโดนกดขี่จากคนบนโลกอะไรประมาณนั้น
ถูกต้องประมาณนั้นโดยประมา
กูก็ไม่รู้กูไม่เคยดู
ณ แต่เขาซื้อมา
แต่ก็ซื้อมา <laughs> เพราะมันเท่จริงๆ พี่ชอบตั้งแต่นี้แล้ว เห็นไหมกันดั้มกูสั่งดีไซน์เนี่ยคือแบบนี่คือ RX 78เลยเว้ย tricolor เนี่ยเห็นว่ามี paint ให้แบบมันดูเก่าแก่เนี่ยเอาล่ะเราจะมาเปิดคอมเครื่องนี้กันเลยนะที่ความเร็วของพวกฮาร์ดดิสก์พวกนี้เร็วมากนะครับ เราสามารถเซตให้คอมเปิดได้ภายใน 1 วินาทีฮาร์ดดิสก์มันเร็วมากนะครับ จริงๆคือมันไม่มีอะไรหรอกนะเห็นไหม
นี่ขึ้นมาเป็นโลโก้
โอ้มันจะขึ้นเป็นโลโก้นี่ด้วยเหรอ
เป็นโลโก้กันดั้มด้วยนะ
โอ้เพิ่งเห็น โอ้คือมาจากเมนบอร์ด
เห็นแล้ว
นี้เท่านั้น
ใช่
น่าจะประมาณนั้น
ใช่
มันต้องไป mod เอานะครับ จริงๆมันทำได้แหละ แต่ว่าอันนี้มัน original นะครับ ก็จะเครื่องจะไม่มีสีสันอะไรเลยนะครับ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับทำมาเพื่อ ใช้งาน
และ
ล้วนๆ
นี่ผิดรุ่นเหรอ
อันนี้ผิดรุ่น <laughs> อันนี้รุ่นอะไร
อันนี้ยูนิคอร์น
ยูนิคอร์นใช่ไหมมาเนียนเอาล่ะก็สำหรับในคอมนี้นะครับ ไม่มีอะไรเลยนะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ แล้วก็อ๋อ นี่ เซตเมาส์คีย์บอร์ด
อ๋อ
นี่เซตเมาส์คีย์บอร์ดคุณผู้ชมก็จะเห็นว่า นี่มันเป็นลายหน้ากันดั้มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็เมาส์นี่สามารถปรับ DPI ได้ข้างล่างนะฮะเมาส์พวกนี้มันซ่อนหมดนี้แหละ
นี่ข้างล่าง
ก็จะเป็นเมาส์ลาย โง่ๆมีไฟ <laughs> โง่ๆนะเขาไม่ได้จ่ายไงก็เราก็สามารถวิจารณ์ได้
ก็นะ เราจ่ายเองใช่ไหม
นะฮะก็คืออย่างพวกเนี้ยคีย์บอร์ดนะฮะคีย์บอร์ดก็จะไม่มีตัวเลขนะฮะซึ่ง เอาตามความจริงนะผมไม่ได้ใช้คีย์บอร์ดอย่างนี้ผมใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่า
ใช่
เวลาใช้จริงๆมันต้องมีตัวเลข
อืม
เพราะฉะนั้นไม่มีตัวเลขปั๊บโอ้โหเราต้องกดเปลี่ยนภาษาหลายเด้งกว่าจะพิมพ์ตัวเลขได้
อืม
นะเพราะว่าตัวเลขถ้าเราจะพิมพ์ใช่ไหมอยู่ข้างบนหมดนะครับผมก็เลย
อ๋อมันไม่มี numpad
มันไม่มี numpad
มันไม่มี numpad ตรงนี้
ไอพวกวัสดุแบบเนี้ยไอตัวข้างบนเนี่ยผมไม่รู้มันนำไฟฟ้าหรือเปล่านะฮะ
โอ้แต่ว่ามีของรุ่นหนึ่งอ่ะ
มันมีรุ่นหนึ่งที่มันทำออกมาเป็นเหล็กๆ
ไม่บอกแบรนด์แล้วกันแต่แบรนด์ดังนั่นแหละกูใช้ด้วย
เอาไปใช้ด้วยเหรอ
แล้วเสียบบ้านกูไม่มีสายดินและไฟมันจะรั่วอย่าง CPU ตลอด ช็อต
ช็อตมือใช่ไหม
ใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้
ช็อตแม่งดูต้องเอาตีนยกขึ้นถึงจะพิมพ์ได้ ไอ้บอยก็เหมือนกันไอ้บอยก็เคยเป็นไอ้บอยก็มี
อ๋อ เนี่ยไอพวกเหล็กๆอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
ผมไม่รู้ว่ามันดูดหรือเปล่าแต่
ตรงนี้มันจะเป็นวัสดุเป็นเหมือนอลูมิเนียมด้วยเว้ยตรง
เนี่ย
ข้างบนเนี่ย
ต้องระวังนะฮะอันนี้คือสวยนะครับยอมรับว่าสวยมากดูไฟดูอะไรไฟมันชัดมากนะฮะก็คือไฟเกจพวกนี้มันจะไม่ใช่ไฟแบบไฟสายไฟเส้นที่มันราคาหลักร้อย
ก็แพง
ราคาพวกไฟที่อยู่ข้างล่างคีย์บอร์ดพวกนี้จะแพงนะครับมันก็เลยชัดอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะ
เนี่ย
เห็นไหมมันจะชัดมากนะครับถ้าลองไปซื้อคีย์บอร์ดราคา 1,000 บาทดูมันจะสีต่างกับพวกนี้เลยนะครับส่วนจอนะครับจอก็จะเป็นจอ จอของกันดั้มมาเลยนะ
ใช่
นี่เดี๋ยวจะหันให้คุณผู้ชมเห็น
จอกันดั้มเลย
นะฮะมันจะมีข้างหลัง นี่ เห็นไหมจะเป็นข้างหลังแล้วก็จะมีโลโก้ของอะไรว่า ASUS ใช่ไหม
ข้างล่างนี่ต้องติดไอ้ตัวนี้ด้วยนะเนี่ยต้องติดตัวชิปด้วยมันจะออกมาเป็นไฟอย่างนี้เลยถ้าไม่ติดมันจะเป็นไฟแดงๆเฉย
ต้องติดไอตัว นี่นะฮะก็เป็นเอกลักษณ์ของ ASUS นะครับแต่จอเนี้ยถามว่าผมใช้ไหม ตอบได้เลยว่าไม่ใช้ นะครับเพราะว่าอย่างแรกเลยคือจอนี้ refresh rate มัน170นะฮะ
ๆใช่
170แล้วก็ มันเป็นจอประเภท IPS IPS จะเป็นจอ ประเภทแสงสว่างจัด
ใช่ไม่ชอบ
ผมจะไม่ชอบนะครับนี่คุณผู้ชมจะเห็นว่ามันสว่างปื๊ดแต่ถ้ากล้องมันไม่เฟดลดลงมานะ
ถ้าใส่แว่นนะไม่เป็นไรหรอกใส่แว่นแบบกูไม่เป็นไร
แต่ถ้ามองด้วยตาเปล่าก็
แต่ถ้ามองด้วยตาเปล่าก็จะกลายเป็นกูก่อนที่จะสายตาไม่ดี
<laughs> ตาเหล่
เออ
<laughs> นะครับสุดท้ายคือผมจะใช้จออันนี้นะครับก็คือโซวี่เหมือนเดิม
แต่เท่มากเลยนะตัวนี้
เทพจริงเทพจริง
เท่มาก
<laughs> ในส่วนของแบบปรับแสงแบบเล่นเกมผีนี่ไม่กลัวผีเลย
ถ้าไม่นับเรื่องแบรนด์นี่ราคาแพงกว่าด้วยนะ
จอที่ 30,000 เนี่ย
ใช่โคตรแพงเลย
จอที่ 30,000 บาทนะครับแค่จอก็แบบ
โคตรแพงเลย30,000 กว่า
อันนี้สวยกว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนบอกเลยว่าพี่อันนี้สวยกว่าจริงๆนะครับเพราะว่าอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเคสมันดีไซน์มายันข้างหลังแล้วก็หม้อน้ำ นู่นนี่นั่นนะครับก็ใช้ของ Thermaltake นะครับก็ช่วยกันโฆษณานิดนึงในส่วนของแบบพวก เนี่ยพวกชุดน้ำพวกอะไรต่างๆเนี่ยผมแนะนำนะถ้าใครจะทำเคส mod นะครับให้ใช้ Thermaltake นะครับมันเป็นอะไรที่ ผมว่าน่าจะเสถียรที่สุดละในพวกชุดน้ำนะครับแล้วก็สายนะครับสายการ์ดจอนะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะมันไม่ได้เสียบลงเมนบอร์ดนะมันเป็นสายแพรลงไปนะครับสายนี้ก็ต้องใช้ของ Thermaltake เท่านั้นนะครับใครจะใช้พวกการ์ดจอตั้งเอียงๆเนี่ย นะแล้วก็มันมีข้อเสียนะ
เสียมากเลยตัวเนี้ย
มีข้อเสียเยอะมาก
แม่งถอดยาก
ถอดยาก นี่เลย ความฝันของเกมเมอร์ หลายๆคนอยากจะมีคอมสวย
เท่ๆมาก
เท่
แบบเฟี้ยวแบบไม่เหมือนใคร
ๆวันนี้ในคลิปเนี้ยผมจะอธิบายให้คุณฟังนะครับคลิปนี้นานหน่อยนะครับแบบพูดเยอะพูดแยะ ก็น้องๆนะที่อยากมีเคสสวยๆ ที่เท่ๆที่ไม่ใช่ทรงเนี้ย
ใช่แบบทรงเฟี้ยวๆทรงวัดแบบนี้อ่ะแบบนี้ประมาณเนี้ย
ที่ไม่ใช่ทรงเนี้ย แบบข้างหลังเลย
ประมาณแบบเนี้ย
แบบนี้
หรืออาจจะอลังการกว่านี้
บางคนอลังการบางคนเป็นเคสแลมโบกินี่เลยนะ
อ่า
เคยเห็นไหมเคสรูปมอไซค์ดูกติ
ใช่ ใช่
BM เงี้ยเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับเคสพวกนั้นเนี่ยมีปัญหาทีหนึ่งนี่คือเครียดมากอย่างผม
เรื่องใหญ่มาก
อย่างแรกเลยคือคุณผู้ชมจะเห็นชุดน้ำใช่ไหมครับ ชุดน้ำพวกเนี้ย ร้านทั่วไปเนี่ย มันเปลี่ยนน้ำออกมาเนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้นะ
อืมอืม
เขาจะไม่เปลี่ยนให้เราเพราะว่าเขาไม่กล้ายุ่ง
ใช่
แล้วก็ไม่รู้จุดที่ มุมองศาที่จะเอาน้ำออกด้วยอาจจะเอาน้ำออกยังไงจะคีนยังไงนะฮะร้านทั่วไปจะไม่กล้าทำนะครับต้องเอาไปร้านที่เราสั่งทำเท่านั้นไม่ก็
อืม ทำร้านไหนก็ร้านนั้น
ใช่ทำร้านไหนก็ร้านนั้นยิ่งถ้าอยู่ต่างจังหวัดแล้วร้านเขาอยู่กรุงเทพ
โอ้โห ใช่มึงก็ต้องขึ้นมาต่างจังหวัด แล้วส่งคอมไปให้เขา
<laughs> ใช่ส่งไม่ได้ต้องขึ้นมาเองอีก
ส่งไม่ได้เออส่งไม่ได้ต้องขึ้นไปเอง
ไว้ใจไม่ได้นะฮะ
อืมเดี๋ยวพัง
ใช่อย่างที่สองเวลามีปัญหาเนี่ยอย่างคุณผู้ชม พอผมพังปั๊บเนี่ยคุณผู้ชมจะเดินมาด้านนี้ใช่ไหม ปึ๊บสมมติpower supply พังคุณผู้ชม power supply อยู่ตรงนี้เนี่ยเห็นไหม จะถอดยังไงเนี่ย
เออเราต้องเริ่มจากตรงไหนก่อน
ตรงเราไม่รู้นะครับ
ใช่
เราไม่รู้พลาดนิดเดียวคือไปเลยแล้วการเก็บสายคุณผู้ชมเห็นไหมการเก็บสายก็ต้องเก็บมันรูปแบบเดียวกันเท่านั้นจะเก็บวิธีอื่นมุมอื่นไม่ได้ต้องเป็นล็อกเดิมกับที่เขาตั้งเอามาไว้นะครับเพราะว่าเคส
ใช่
mod เนี่ยมันคือเคสที่ทำมา fix ไว้เท่านั้น การ์ดจอเหมือนกันการ์ดจอเนี่ยตอนแรกของผมเป็น 2080 Ti ที่เป็นของโรงงานนะครับซึ่ง พอมันพังปั๊บเนี่ยมันมีปัญหานะครับไอ้ 2080 Ti อันแรกผมพังผมต้องเปลี่ยนมาใช้อันนี้ซึ่งเปลี่ยนมาใช้อันนี้เนี่ยมีปัญหาอีก
อืม
ขาล็อกการ์ดจอมันคนละมุม
แม่งไม่ แม่งไม่ลงตัว
มันไม่ลงตัวนะตรงนี้ไม่ลงตัวต้องเรียกเข้ามาอีกรอประมาณอาทิตย์หนึ่งอะกว่าจะได้นะครับแล้วก็เสียบไปตรงนี้แล้วการตั้งการ์ดจอในมุมเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมสายมันต้องหัก <laughs> เนี่ยสายมันต้องหักอยู่ตรงมุมนี้นะฮะคุณผู้ชมจะเห็นใช่ไหมครับคือสายเนี่ยมันเป็นสายที่ต่อลงเมนบอร์ดเพราะเมนบอร์ดมันออกมาทางนี้ใช่ไหมแต่สายผมเสียบแนวขวานะมันต้องใช้สายทอเข้าไปคุณผู้ชมจะเห็นสายตรงนี้นะครับเห็นไหมโอ้โหปัญหาเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะทำเคส
แม่งไม่ลงตัว เออ
mod นี่ต้องคิด มากๆ SSD เมนบอร์ด ฮาร์ดดิสก์พังทำไงต้องแกะการ์ดจอลงออกมานะครับโอ้โหแกะการ์ดจอมันไม่ได้อยู่แนวนู้นนะคุณผู้ชมเข้าใจไหมมันอยู่แนวนี้เว้ย
แล้วถ้าเกิดว่าแย่ที่สุด เมนบอร์ดพัง
เมนบอร์ดพัง
พระเจ้าช่วย
เกิดมาแล้ว โดนมาแล้วเนี่ยก็เลยเปลี่ยนเป็นของ ASUS เมนบอร์ดพังทำไง
โอ้โห เรื่องใหญ่ใช่
ยุ่งที่สุด เพราะว่าเมนบอร์ดแต่ละรุ่นคุณผู้ชมอาจจะไม่รู้ว่าซ็อกเก็ตเนี่ยอยู่คนละที่
เออ
ไอ้ซ็อกเก็ตตรง CPU เนี่ย เมนบอร์ดแต่ละรุ่นต่อให้เป็นยี่ห้อเดียวกันก็ไม่ได้แปลว่ามันจะอยู่ที่เดียวกัน
อืมอืม
เพราะฉะนั้นมันเกิดปัญหาอะไรรู้ไหมครับ ซ็อกเก็ตไม่อยู่กับที่แต่ท่อน้ำเดินเอาไว้ที่เดิมแล้ว
อ่า
ขยับไม่ได้
ขยับไม่ได้ใช่
ขยับไม่ได้นะครับ
ใช่
เราต้องหา <laughs> นี่ยังมีบุญนะ
เออ
ที่แบบ นี่คือต้องถอดเมนบอร์ดมาประกอบถึง5รุ่น
อืม
คิดดูช่างเขาแบบ
เรื่องใหญ่เลยนะ
<laughs> เรื่องใหญ่นะครับ
เรื่องใหญ่เลยนะ
ถอดเข้าออกในบอร์ดเนี่ย5รุ่นน่ะ
เออประกอบใหม่เปิด
เปิด test ลองวางท่อไม่ได้ต้องถอด
เทสไม่ได้ ถอดเออ
แล้วก็ลองอีก นี่คือข้อเสีย <laughs> ของเคส mod นะครับซึ่งอันนี้ผมเข็ดแล้วผมบอกเลยว่าผมเข็ดแต่ผมก็จะเก็บมันไว้จนสุดท้ายเพราะว่าสุดท้ายยังไงมันก็มีค่าแล้วก็เท่อยู่ดี
อืม
นะฮะ ต่อให้มันตกรุ่นไปแล้วผมก็จะเก็บมันไว้
มันก็เท่ดี
มันเท่จริงๆนะครับมันเท่จริงยอมรับแม่งกินไม่ได้แต่เท่จริง ให้ตายใครมาเห็นใครก็ชอบแต่ดูเลยโอ้โหคอมพี่แม่งสุดจริง
อืม
ถือไปร้านซ่อมนะโอ้ทุกคนมองกูหมดเลยนะแต่จริงๆคือกูอายมากไอ้เหี้ยแม่งซ่อมยากชิบหายเลยมันซ่อมยากจริงนะครับคุณผู้ชมไม่มีร้านไหนรับซ่อมเลยนะครับไม่มีเลยนะผมเอาจากใจเลยไม่มีเลยอ่ะ
ใช่ มันกูไม่ซ่อมไปกูไม่ซ่อมเลย
เมื่อกูเหมือนโดนรังเกียจจากร้านคอมอ่ะเชี่ยกูจะร้องไห้ตอนกูมีปัญหานะผมบอกเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่คิดอยากจะทำเคส mod นะฮะ จี๊ดใส่แรมยังยากเลย
คิดได้ดี
อ่ะตอนนี้เรารวมหัวกันใส่แรม2 คนอ่ะ
ตอนนั้นใส่แรมสองคนอ่ะ แล้วอีกคนต้องส่องไฟให้อ่ะเออส่องไฟให้เพราะแม่งหารูไม่เจอแล้วมันเบียดไปหมดด้วย
เออ ใช่ มันทุกอย่างมันกระเบียดนิ้วมันต้องลงล็อกเดิมหมดนะฮะ
มันเบียดไปหมดเออมันเบียดไปหมด
ใช่คุณผู้ชมดูครับโอ้โห เนี่ยผมเลยบอกว่าเวลาที่คอมมีปัญหาคอมมันมีปัญหาอยู่แล้ว
ใช่มี
รายปีมันต้องมีอยู่แล้ว
มันมี
มันต้องมี
มันมี
นะฮะ เพราะฉะนั้นผมเลยบอกว่าโอ้โหการทำเคส mod นี่ไม่ใช่เรื่องตลก นะครับทำก็ทำให้มันใหญ่ไปเลยอย่าไปทำเล็กแบบนี้นะทำให้ใหญ่นะ
เออ ให้แม่งใหญ่ไปเลยให้แม่งแบบล้วงง่ายๆอ่ะ
เออ ใช่
ล้วงง่ายๆแกะง่ายๆอ่ะ
เออ
แล้วก็ถามช่างด้วยแกะออกยังไง
แล้วอย่างที่บอก power supply พังทำไง
เออแล้วกูมีคำถามถ้าเกิดสร้างที่ร้านนั้นอ่ะแล้วร้านนั้นไม่ปิดกิจการไปอ่ะ
อ๋อเราต้องมีเบอร์ช่างเอาไว้ไงเราต้องมีเฟซช่างด้วย
เออ เออแล้วช่างคนนั้นตายอ่ะ
ชื่อหาย ไม่มีใครทำนะฮะก็อย่างที่บอกกันนะครับนี่คือข้อเสียของการที่ มีตังค์ นะฮะแล้วอยากทำเคสบางคนเนี่ย ตังค์ไม่ค่อยจะมีแต่ใจมันรักมากใจรัก RGB มากอะไรเงี้ยแบบทุ่มไปผมแนะนำเลยว่าถ้าคุณมีเงินแต่พองามนะไม่ได้มีล้นเยอะอย่าไปทำพวกเคสพวกนี้หรือว่าใส่ RGB เยอะเกินไปเพราะว่ามันจะไม่คุ้มต่อเงินที่คุณเสียไปนะครับ
แนะนำเป็นอย่างเงี้ยดี
แนะนำเป็นเคสตั้ง
เนี่ย อันเนี้ยดีดีมาก
ดีมาก
แม่งใหญ่ แม่งล้วงง่ายไปหมด
ข้อเสียคืออย่างเดียวเลยคือหนัก
ใช่แค่นั้นแต่คอมพิวเตอร์มันเป็นสิ่งที่เราต้องไปกับที่ตลอด
แค่นั้นเองนะครับ เป็นไว้กับพี่
ยกเว้นมีปัญหาแล้วยกไปร้าน
ใช่
เนี่ยดู
นะฮะเนี่ย
นะ
เราจะล่วงจะถอดจะอะไรก็
จะถอดแรมโอ้โหมีพื้นที่ประมาณแม่งสนามฟุตบอลเห็นป่ะ
ใช่ไหม นี่แรมตัวละ32จิกนะ <laughs> ตัวละ32จิกนะแรมสมัยนี้ตัวหนึ่ง
ใช่ สี่
2ตัวก็64แล้วนะนั่นแรมสมัยก่อนตัวละ4จิกใช่ไหมอันนี้แรมละ32จิก
ใส่สี่ตัวก็ประเดชพระคุณเลยแหละ
<laughs> ใช่ แรงมากนะฮะอันนี้และนี่คือการเสริมเข้าไปนิดหนึ่งนะครับเมื่อกี้รีวิวไม่ครบขออนุญาตแทรกนะครับก็เราจะมารีวิวในส่วนของปุ่มนะครับแล้วก็สล็อตนะครับตรงนี้จะเป็นปุ่มคุม LED นะครับก็คือไฟพวก RGB พวกนี้นะครับที่มันเป็นเอาไว้เพิ่มความสวยงามหน้าเคสนะครับแล้วก็ในเคสนะครับจริงๆควรจะ เคสควรจะมีในส่วนของ LED มากกว่านี้นะครับเช่นแบบเป็นเส้นตรงนี้ปรึ๊ดให้มันสวยๆใช่ไหมตรงนี้เป็นการคุมพัดลม นะครับ จะมีระหว่างโหมด high กับโหมด low นะสูงต่ำ <laughs> โหมด high low นะครับแล้วก็USB ตรงนี้นะครับจะเป็น3.1 ละ USB 3 นี้จะแรงมากนะครับไอ้สีแดงๆเนี่ยมันวิ่งได้แบบUSB มาเสียบเนี่ยถ้าเป็น USB ดีๆนะครับจะวิ่งได้1จิกเลยมั้งนะครับเร็วพอๆกับอินเทอร์เน็ตเลยนะฮะเร็วมากนะครับส่วน Type C นี่ก็โหดจัดนะครับโหดจัดประหลัดขิกส่วนใหญ่พวก มือถือใหม่ๆหรือว่าอะไรใหม่ๆก็จะใช้เป็น Type C แล้วนะครับแล้วก็แจ็คหูฟังปุ่มรีเซ็ตนี่ก็ดูมีคุณภาพดีนะครับพูดถึงเรื่องเงินกันดีกว่าพูดถึงเรื่องตังค์นะครับไอ้การ์ดจอรุ่น RTX 3070 ขึ้นไปนะ70 ขึ้นไปนะครับการ์ดจอมันจะเป็นอะไรที่ performance สูงมากมันไม่ใช่ไว้สำหรับจอพวกนี้นะครับคือจอพวกนี้มันเล่นแบบเล่นเกินไปเลยนะครับคือมันเอาไว้จอแบบใหญ่ๆคุณผู้ชมเข้าใจจอที่มัน 4K ไหมไม่ก็พวกแบบใช้มอนิเตอร์ยิงขึ้นไปอ่ะใส่ฝาผนังแล้วก็เป็นภาพ 4K พวกนั้นนะฮะคือมันไว้สำหรับคอมพวกจอพวกนั้นจริงๆนะครับคือการ์ดจอนี้มันเหลือเกินไปนะครับยิ่งถ้ารุ่นแพงกว่านี้ถ้าพวก 3090 นะที่ตัวละเป็นแสนแสนเนี่ย150,000มั้ง140,000 150,000พวกเนี้ยโอ้ยิ่งเวอร์เลยนะฮะมันยิ่งเอาไว้ใช้พวกจอ 4K แบบปรับภาพเวอร์ๆเลยนะครับซึ่งเป็นอะไรที่สำหรับผมว่าผมเล่นคอมแบบใกล้ๆตรงนี้ใช่ไหมมันอยู่ในระยะสายตานะครับก็ถือว่าอันนี้เนี่ย ผมว่ามันพอละนะครับแล้วก็ในส่วนเน็ตของห้องผมนะครับตอนนี้จะเป็นเน็ต2ตัวนะครับคุณผู้ชมครับก็จะเป็นเน็ต3BB แล้วก็ใส่เป็นเขาเรียกว่าสายแลน Cat 8นะครับ Cat 8นี่เป็นสายแลนรุ่นใหม่ล่าสัตว์เลยนะครับจริงๆคือมันแรงมากแต่ว่าอันนี้คือเน็ตมันไม่พอนะฮะเน็ตมันช้าก็เลยใช้สายนี้ไม่ค่อยคุ้มแต่ว่าก็ถือว่าเป็นสายเกรดคุณภาพดีนะครับนี่ผมจะถอดมาให้ดูนะ ชืบนี่เห็นไหมคุณผู้ชมจะเห็นความเนี้ยบของงานเห็นไหมครับ สายแลนที่เสียบเข้าคอมจะต้องนิ่งนะครับแล้วก็เราจะมีเราเตอร์ สองยี่ห้อนะก็คือที่บอดแบนแล้วก็ จะเป็นของในส่วนของ AIS นะครับก็คือเราจะ พร้อมเสมอนะครับคือ AIS จะเป็นโปรโมชั่นถูกก็คือเดือนหนึ่งประมาณ500กว่าบาทนะครับส่วนทีบอร์ดแบนเนี่ยผมได้โปรโมชั่นมาถูกมากนะครับเดือนหนึ่ง400แต่ว่าแรงมากทำไมต้องติดเน็ต2ตัวเพราะว่าคุณผู้ชมเคยมีอาการเน็ตหลุดแล้วแบบหงุดหงิดไหมนะฮะเราทำงานนะครับผมทำงานใช่ไหมมันก็เป็นเกมเมอร์ด้วยนะครับเช่นเล่นเล่นอยู่เน็ตหลุดนี่ ทีมนี่แบบลำบากใช่ไหมครับ ทีมลำบากนะฮะทีมหงุดหงิดไม่ได้ครับเราต้องมีเน็ตสำรองนะครับเพราะเราก็เลย ติด2ตัวซะเลยนะครับนี่ก็เป็นข้อดีของ การมีตั้งติดเน็ต2ตัวก็คือติดไม่ต้องแพงมากนะครับตัวเดือนหนึ่ง 400-500 ก็พอละนะแล้วก็อุปกรณ์ภายในห้องก็จะเป็นอันนั้นนะคุณผู้ชมจะเห็นเครื่องทำไอ้น้ำนะครับเครื่องทำไอ้น้ำนี่มีผลมากเพราะว่า น้องๆที่ติดตั้งเพิ่งสร้างบ้านสมมติคุณพ่อคุณแม่เพิ่งสร้างบ้านอย่างเงี้ยแอร์รุ่นใหม่ๆนะฮะแอร์รุ่นใหม่ๆตัวดีๆเลยตัวท็อปๆมันจะมีระบบอันนึงเรียกว่าระบบไล่เชื้อรา ระบบไล่เชื้อราคือระบบไล่ความชื้น
ใช่
ความชื้นในห้องของคุณเนี่ยจะน้อยมากนะฮะจนตาคุณแห้งแล้วก็ปาก
เหมือนของกูเลย
เหมือนของบูมใช่ไหม
ใช่ของกูแห้งเปรี้ยเลยลูบไม่ได้เลยไฟฟ้าเปรี้ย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 เลยแตะตัวกันไม่ได้เลยห้องกูอะ
ไฟฟ้าสถิตใช่ไหม เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอย่าลืมที่จะซื้อทำไอ้น้ำนะครับใครที่ติดแอร์รุ่นใหม่ๆนะครับแล้วก็ห้องผมจะมีเขาเรียกว่านี่
ต้องมีเครื่องทำไอ้น้ำนะจ๊ะ ใช่
พวกยา nasal นะฮะอันนี้ไว้ฉีดโพรงจมูกนะเวลาจมูกแห้งหรือว่าหายใจไม่ออกแล้วจะมีพวกสเปรย์ฉีดปากด้วยนะครับแล้วก็พวกยูคาลิปตัสอะไรอย่างนี้ไว้ฆ่าเชื้อโรคเอาล่ะไปดูเศษซากอารยธรรมของคอม ห้องคนตัดต่อนะครับจริงๆห้องคนตัดต่ออยู่ข้างๆนี้นะฮะแต่ว่าเราจะไม่ถ่ายเขานะครับนี่ก็จะเป็นบรรดาเศษซากข้างในนะโอ้โหเฟสี
พีซี
<laughs> ซื้อ
ซื้อมาไม่ได้เล่นครับ
มาเล่น God of War เกมเดียวไอ้เหี้ยเล่นไปปั๊บไอ้เหี้ย save พัง <laughs> กูไม่ กู save พังไม่พอนะไอ้ capture card ผมพังด้วย
เออ
แล้วคือไอ้เคส mod อะ เคส mod ที่คุณผู้ชมเห็นนะที่ผมเล่น God of War ไปแล้วผมทิ้งอะเป็นเพราะว่าเคส mod ผมอะแม่งเสียบไอ้เหี้ยตัวการ์ด capture ไม่ได้เว้ย
เออ
ผมต้องใช้เป็นประเภทUSB แล้ว USB สัญญาณโคตรกากเลยเว้ย
อืมใช่
นะฮะนี่คือสาเหตุที่ผมเล่นต่อไม่ได้เว้ยเคสผมมีปัญหานะฮะ
เลิกแม่งเลย
ทำไม่ได้เลยครับทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะนี่ก็จะเป็นของคอมคนตัดต่อนะโอ้โห <laughs> คอมคนตัดต่อ
3070
3070 2ตัวนะครับก็ลงทุนซื้อให้รวมจอเลยแล้วก็ตกคนละแสนกว่าบาทแสนหนึ่ง
อืม
นะฮะก็ถือว่า ให้เขาทำงานสบาย
ใช่
นะครับคือเงินเดือนก็ไม่ได้สูงนะคนตัดต่อที่บ้านนะครับเราก็เลือกมาแล้วแต่ว่าคืออย่างแรกเลยคือถ้าเขาไปทำงานที่ไหนเนี่ยแล้วโหอย่างแรกเลยให้เงินเดือนสูงแต่คอมแม่งกากชิบหายเงี้ย
เออแม่งทำลำบากลำบาก
ใช่ไหมมันเขาก็รู้สึกว่าไม่อยากจะทำงานละแต่ว่านี่คือไฟฟรีน้ำฟรีอยู่ฟรีห้องอย่างหรูข้างใน
อืม
เตียงก็หรูจริงๆคืออยากไปถ่ายมากนะผมซื้อเตียงให้แบบเตียง 30,000
อืม
เตียงนอน 30,000 เนี่ยก็แบบอยู่หรูกินหรูรู้ไปหมดนะฮะก็ถือว่าให้เขา ได้ทำงานคือหรูกว่าห้องกูอ่ะ
รู้ไปหมด
จนคนด่าคนรอบตัวผมด่าหมดเลยนะไอ้เชี่ยห้องมึงทำไมไม่ทำอย่างนั้นวะนะครับก็นี่แหละถือว่าให้เขาทำงานได้อย่าง มีความสุขนะครับแล้วก็เขาก็จะได้รักงานของเรานะครับอันนี้คือคอนเซ็ปต์ผมนะถ้าเขาไม่ได้รักงานเราเขาก็ไม่อยากทำงานของเรานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้เขามีความสุขก่อนนะครับในการ
ถูก และผลงานจะออกมาดี
ทำงาน ใช่ทำงานร่วมกันนะครับเอาละครับก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะใครที่ ชอบฮะ
นี่ก็ไม่ใช้ด้วยเนี่ย
นี่ก็ไม่ใช้นะเห็นไหม
นี่ก็ไม่ใช้ซื้อมาไม่ใช้ใช้ไม่ได้ไม่มี numpad
มาอีกแล้ว
เล่นลำบาก
ASUS เหมือนกันเลยนะไอ้นี่ HyperX
วางไว้อีกแล้ว
HyperX นะฮะของเยอะเหลือเกินของเหลือ
กูเอาขึ้นไปเล่นรอบนึงไอ้เหี้ยคีย์บอร์ดยางกูเล่นง่ายว่ะ
นะอันนี้เย้ อ้วนเลยโอ้โห
นอนแบนอยู่นั่น
เฮียเป็นตัวโคตรใหญ่เลย นะครับเอาล่ะหมดละนะครับสำหรับในวันนี้ นะครับโอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับในวันนี้ก็ สำหรับห้องคอมของเรานะครับขออนุญาตคุณผู้ชม ลาไปก่อนเพียงเท่านี้
ไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีอะไรแล้วนะครับคอมก็คือคอมเพียงแต่ว่าวันนี้ก็มาอธิบายให้ เกมเมอร์หลายๆคนนะครับผู้ชายผู้หญิงทั้งผู้ชายผู้หญิงนะสมัยนี้เล่นเกมหมดละ
โอ้หมดแล้วเดี๋ยวนี้
เจอมาเยอะบางคนก็ได้คู่รักจากในเกมกันเยอะนะครับ LOL อะไรอย่างงี้ประจำเลย
โอ้เดี๋ยวนี้ผู้หญิงแบบไม่เหมือนเมื่อก่อนที่แบบผู้ชายเล่นแต่เกมแล้วนะ
ใช่ผู้หญิงเล่นแต่แบบ
เมื่อก่อนไม่ค่อยมีเมื่อก่อนยุคเรามีแบบผู้หญิงเล่นแบบเกม
เล่นอะไร มีแต่ออดิชั่นนะยังไง
ออดิชั่นไม่ก็แบบถ้าแบบเด็กก็เกมแต่งตัวอะไรประมาณนั้นนะโอ้เดี๋ยวนี้แม่งพับจงพับจีเฮียยิงแม่นกว่ากูอีกไอ้สัส
<laughs> โดนยิงไปแล้วนะฮะก็ถือว่าเป็นแนวทางนะครับการทำคอมอย่างที่ผมอธิบายไปถ้าเงินไม่เหลือแล้วคุณคิดว่าไม่อยากจะมีปัญหาในอนาคตอย่าทำเคส mod นะครับสวยแต่กินไม่ได้สวยกินไม่ได้แต่เท่แต่ว่าในความเท่ก็ยังมีความลำบากซ่อนอยู่
โคตรเท่เลย
นะครับเท่จริงๆนะครับไม่มีใครบนโลกชิ้นเดียวบนโลกจริงๆนะครับก็สำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะเดี๋ยวต้อง
ครับ
backup ข้อมูลอะไรก่อนนะครับเพราะต้องเอาไฟล์หนัง <laughs> ไฟล์คลิป
คลิปแคสเกม
คลิปแคสเกม เอาลงคลิปนี้ก่อน
เอามาไว้ ลงนี้ก่อน
นะฮะ <laughs> สำหรับวันนี้
ตามนั้นแหละ
ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับขอบคุณที่รับชมมากๆครับบ๊ายบายจ้า
ครับ